ต่างๆเราก็จะมีการดื่มนะครับปัจจุบันนี้หลายงานนะครับ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปแม้แต่งานศพเมื่อก่อนนี้สมัยก่อนก็จะมีการดื่มการบ้างเล่นการพนันนะครับเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนแปลงไป งดนะครับ การดื่มแล้วก็วันพระนี่บางทีเราก็ไม่จำหน่ายสุราของมึนเมาด้วยนะครับก็เปลี่ยนแปลงในทางที่สร้างสรรค์นะครับอย่างน้อยก็เป็นการดูแลในเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ ลดในเรื่องของปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นเมื่อการดื่ม เรื่องสุขภาพปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยนะครับแล้วก็ปัญหาสำคัญในเรื่องของอุบัติเหตุ ก็มีผลนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากถึงนะครับการท่องเที่ยว ถ้าเป็นประเพณีต่างๆก็ให้ความสำคัญไม่ว่าบุญกฐินบุญบั้งไฟ งานประจำปีนะครับยังไงการงดดื่มเรื่องของสุราแอนน้ำแอน เครื่องมึนเมาก็จะเป็นสิ่งที่ดีครับอย่างน้อยก็เป็นประเพณีที่จะได้สวยงามเป็นประเพณีที่น่าชื่นชมเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปหลายที่หลายจังหวัด นะครับเพราะฉะนั้นก็ทางหนองบัวลำพูเราก็คงจะมีกิจกรรมดีๆในเรื่องของการจัดกิจกรรมแบบนี้ก็หลายงานนะครับก็จะงดเรื่องของแอลกอฮอล์ด้วยก็ฝากถึงทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นเยาวชนผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมีแบบอย่างที่ดีนะครับงานจะได้ เป็นไปตามประเพณีอันดีงามสืบทอดกันในสิ่งที่สร้างสรรค์น่าจะดีกว่านะครับครับรายการรอบบ้านเมืองหนองบัวก็พบกัน จันทร์ถึงศุกร์ครับวันนี้ก็วันจันทร์พบกับผมสุวันชัย สิบหมู่ในนายพรุ่งนี้ก็คงมีเพลงเพราะๆนะครับจากสวทหนองบัวลำพูของเรา เก้าสิบเจ็ดจุดสองห้า จากรายการรอบบ้านเมืองหนองบัวเชิญรับฟังครับ